คู่
อ๋อทั้งคู่ จะให้เลือกก็ไม่ได้อยากเก็บเธอไว้ทั้งสองคน
ใช่ ใช่เลย
ครับผมอ๋อรับ ขอบคุณตัวอย่างที่ดีด้วยนะ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ ร้องเพราะเนาะคุณแม่ในนี้มีใครเป็นแฟนคลับรายการไมค์หมดหนี้บ้างเอ่ย โอ้โหเยอะมาก ไมค์หมดหนี้
ให้น้องเก็บอะไรแป๊บหนึ่ง
รู้จักไรอันก็รู้จักไมค์หมดหนี้นะครับ รู้จักผมต้องรู้จัก ไมค์ทองคำ มีใครไม่
แม่อยู่เป็น
กล้าถามอะไรอาจารย์คงนะฮะ อ๋อสองคนหูไม่ค่อยดีปีนี้แก่ขึ้นเยอะ สงกรานต์เที่ยวที่ไหนกันมาครับผม
ไม่เป็นไรแม่ไม่เป็นไร
ไอคอนสยาม ครับ ไอคอนสยามไปก็ไม่ได้ฟังเนาะ ฝนตกขอบคุณมากครับ ก็เลยมาที่นี่แทนนะแม่เนาะที่นี่ถือว่าโอเคไหม เต็มอิ่มไหมครับ
ท่านมาแล้วจ้า
เจอกันฉะเชิงเทราอีกนะ เรียบร้อยแล้ว
ฮัลโหลมาแล้วครับ เขาบอกให้ยืนแผ่นที่สอง
อะไรนะครับ
ยืนแผ่นที่สอง
เพราะว่า
ท่านน่ารัก
เดี๋ยวหน้ามันมืด
อ๋อ
ใช่ถ้ายืนแถว
เดี๋ยวไม่ได้ภาพ
เดี๋ยวไม่ได้ภาพ
นั้นน่าจะสว่างนะคะถ้าเดินหน้ามาหน้ามันจะมืด
อันนี้เรามายืนคู่กันทำไมฮะ
ไม่รู้ไปทำอะไรมาร้องเพลงร้องเพลงเพลงคู่
ร้องเพลง เพลงเร็วเนาะ
เพลงเร็วแหละ
ให้เขาได้เต้นกันบ้าง
ครับให้โยกย้ายกันนิดนึง
ก็ผลงานเพลงแรกก็ขออนุญาตฝากไว้ก่อนที่จะร้องนะครับเป็นผลงานเพลงซิงเกิลใหม่ของพี่เต็มถังนะครับซึ่งเป็นโปรดิวเซอร์ของ
ครับ ของเรา
นักร้องยุ้งข้าวเรคคอร์ดนะครับเป็นเบื้องหลังนะครับฝากไปด้วยนะเบาะข้างซ้ายที่นั่งเมียนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วพวกเราไม่มี
ใช่ ไม่มีบอก
ไม่มีเบาะ
เมียสิ
เออ
อ่ะเชิญรับชมรับฟังครับเบาะข้างซ้ายที่นั่งเมียครับ
ไม่ใช่ไม่มีเบาะนะ ไม่มีเมียนะคะ
บอกข้างซ้ายที่นั่งเมียไม่อยากเสียชีวิตอย่าคิดหลอกกันบอกข้างซ้ายที่นั่งมันอย่าดื้อดันท้าทายอำนาจเมีย
บอกข้างซ้ายที่นั่งเมียหรืออยากเสียชีวิตกระทันหันจะกดร่องรอยประดับโพนั้น อย่าได้ฝัน
ยังไงฮะ
เอาใครมานั่งแทน
ไม่รู้ ไม่รู้ Music ครับ คุณแม่ร้องได้ก็ร้องได้นะครับ คุณแม่อาปากอย่างเดียว
แม่ยิ้มอย่างเดียว อัธยาศัยดี
บอกข้างซ้ายที่นั่งเมียไม่อยากเสียชีวิตอย่าคิดหลอกกันบอกข้างซ้ายที่นั่งมันอย่าดึงดันท้าทายอำนาจเมีย
บอกข้างซ้ายที่นั่งเมียหรืออยากเสียชีวิตกระทันหันสะกดร่องรอยระดับโคนั้นอย่าได้ฝัน ภาพเงามัน